ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากให้ลองแวะมาทานดูนะครับ อร่อยเลย ตาผมไม่ฟ้องหรอกเพราะว่ากินแล้วมันแบบ มันบอกแล้วจริงๆว่าร้านเนี้ยผมชอบ ฟินทุกคำ สดสะอาดอร่อย ร้านนี้นะ คือผมให้เป็นแบบดวงใจอีกหนึ่งร้านเลยนะ เอ็นชิ้นใหญ่ โอ้ยฟิน สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทนี่แหละครับวันนี้เรียกว่าพามาร้านแบบ หลายๆคนชอบถามว่าเอ้ยชีวิตจริงผมอะชอบ กินอะไรใช่ป่ะอันนี้เรียกว่าเป็นร้านประจำผมแล้วกันนะครับเป็นร้านที่อยู่ใกล้ออฟฟิศผมนะครับมื้อกลางวันอะไรเงี้ยเวลาผมหิวผมก็จะแวะมาที่นี่ครับตรงคลองลำเจียกนะครับเส้นนวลจันทร์เนี่ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหนึ่งร้านคืออาจจะเมนูไม่ได้เยอะมากครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวกะเพราแล้วก็มีเป็นหม้อไฟแต่ว่าใครที่ชอบเนื้อร้านนี้ผมบอกว่าเจ๋งมากโดยเฉพาะลูกชิ้นเอ็นเนื้อเนี่ยผมว่าสุดยอดจริงนะกับร้านเจ๊จูครับผมร้านนี้คือสุดยอดมากๆเลยครับผม เข้ามาเนี่ยเขาจะมี station แบบลวกแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ดูเนื้อเขาครับน่ากินมากดูเอ็นดูเนื้อเปื่อยเขาสุดยอดมากคือเรียกว่าเป็นร้านโปรดผมแล้วกันนะทุกคนไปเดี๋ยวผมไปสั่งให้ดูแล้วกันว่าที่นี่ครับมีอะไรน่าทานบ้างแล้วผมชอบกินอะไรบ้างนะครับไป นี่เข้ามานะครับเขาก็จะมีเมนูประมาณนี้ฮะเห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาหม้อไฟแล้วก็มีแบบเป็นเซตหม้อไฟเซตนะครับแต่วันนี้ผมแล้วก็มีเป็นพวกลวกจิ้มนะครับมีเพิ่มมีข้าวสวย มีเป็นกะเพราโบราณอันนี้ก็จะมีก็เจ๋งครับมีทั้งแบบเนื้อเปื่อยน่องลายเนื้อสับส่วนตัวผมอ่ะถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมชอบนะครับถือว่าใกล้ออฟฟิศแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเนี่ยบะหมี่ครับอันนี้ครับเป็นบะหมี่เนื้อตุ๋นครับผมเดี๋ยวให้ดูมีเนื้อตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นเป็นเอ็น ใครที่แบบชอบเนื้อร้านนี้ไม่ควรพลาดนะแล้วก็ที่ผมชอบของเขามากมากๆเลยก็คือลูกชิ้นเอ็นอันนี้ครับเด็ดมากเดี๋ยวชิมให้ดูว่ารสชาติยังไม่ปรุงเป็นไงนะ นี่ครับผม มีความหอมๆแต่ไม่หวานมากไม่ได้หอมแบบเป็นแบบเค็มนิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบติดปลายหวานไม่น้ำอย่างเงี้ยเวลาปรุงรสชาติจะปรุงอร่อยมากนะส่วนตัวผมนะครับพริกอันนี้เผ็ดนะทุกคนอย่าใส่เยอะนะ
โอ้โห ทุกคนอย่าใส่เยอะนะเข้ากัน
ไม่บอกก่อนในเวลามาพอพริกอันนี้เผ็ดมันจะมีพริกแบบป่นธรรมดากับพริกขั่วป่นนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำส้มสักหน่อยวางเลยครับพี่อันนี้แห้งน่ากินมาก แต่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวผมบอกเลยว่าถูกจริตผมมากนะผมมาเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อไงอันนี้ครับแห้งเขาก็จะมีเป็นโอ้โหดูเอ็นดูชิ้นเอ็นเขาเห็นไหมสุดยอดมากอร่อยครับอร่อยแล้วเราสั่งแห้งนะเขาจะมีน้ำซุปอย่างนี้มาให้นะทุกคน ร้านโปรดจริงดูสายตาได้ครับ เห็นไหมฮะ เห็นอย่างนี้นะครับชิ้นหนาๆแบบนี้แต่บอกเลยว่ามันนุ่มมากๆมันนุ่มมากๆทุกคน ลูกชิ้นเอ็นที่นี่อร่อยมากครับ ที่นี่เขามีลูกชิ้นเอ็นแบบสั่งเป็นแบบลวกหรือว่าเป็นปิ้งก็ได้นะแต่ผมสั่งมาด้วยนะครับนี่ดูใหญ่ๆเลย เนื้อเปื่อย นี่ลูกชิ้นเอ็นครับ เอ็นฮะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ หนึบอร่อย มากินแห้งมาทุกคน น้ำหมดแล้วนะ มี4เส้นครับเล็กหมี่ขาวบะหมี่แล้วก็เส้นใหญ่นะครับผมดูเส้นเขาน่ากินมากนะ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำคลุกมาแบบน่ากินมาก มันต้องกินอะไรเยอะครับแต่แห้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาสั่งแห้งมาเขาจะน้ำซุปให้ถ้วยหนึ่ง ใครที่แบบดูกลางคืนอยู่เนี่ยแล้วแบบ หิวเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยมาได้เลยนะ จริงๆตรงเส้นคลองลำเจียกนะครับ มีหลายร้านที่อร่อยมากๆนะ แต่ร้านนี้ก็เรียกว่าเป็นร้านที่แบบ ผมชอบแล้วกันร้านที่ผมชอบใกล้ออฟฟิศด้วย
ไอ้นี่กำลังมานะ มาไฟ
เห็นไหมครับนี่ครับไปนะครับ เอ็นแบบชิ้นใหญ่มาก มันเห็นอย่างเงี้ยมันมีความนุ่มไม่เละนะอร่อยครับ อร่อย ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ตอนแรกนึกว่ามันเหนียวไหมไม่เลยเขาตุ๋นออกมาได้ดีมากนุ่มแล้วอร่อย ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากให้ ลองแวะมาทานดูนะครับ อร่อยเนอะ ตาผมไม่ฟ้องหรอกเพราะว่ากินแล้วมันแบบ มันบอกได้จริงๆว่าร้านเนี้ยผมชอบ กินเอ็นครับผม ดีมาก อันนี้คือของกินเล่นที่ผมรู้สึกว่าโปรดปรานมากๆเลยลูกชิ้นเอ็นเอามาเลยครับผมอันนี้เป็นลวกจิ้มครับผม น้ำจิ้มเขาดีครับกับลูกชิ้นแล้วพอย่างเสร็จมันจะกรอบๆนี่ครับ ลูกชิ้นเอ็นอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อย สุดยอด แต่ลูกชิ้นเอ็นเขาอร่อยจริงให้บอสลองกิน ลองกิน ยอด ทุกคนจริงๆเราสั่งอะไรพวกนี้มาเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้มาให้ด้วยนะ
หาอะไรจ๊ะ
หาช้อนหาย
อ้าวแล้วช้อนก็ปักอยู่นั่นไง
อ๋อช้อนตักอยู่เขินเลยช้อน
ไม่เจอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ไหนเนี่ยหาช้อนไม่เจอจริงเหรอ
แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
ปักอยู่ต่อหน้า
เห็นไหมทุกคนไปกินกับข้าว แค่นี้ก็แจ่มแล้ว นี่ เยี่ยมมากอันนี้ก็มีเนื้อสดลูกชิ้นเอ็นเนื้อเปื่อยแล้วก็เป็นพวกเอ็นนะครับเพราะผมที่จริงเขามีเครื่องในด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ทานนะครับ
เขามีครบ
แต่ว่าผมไม่สั่งผมสั่งแยกมาเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีเป็นพวกผ้าขี้ริ้ว ตับ ขอบกระด้งปะ แล้วก็เป็นไส้ แล้วก็มีเอ็นเนื้อเปื่อยจริงเขามีทุกส่วนแหละครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ได้ทานแต่ผมสั่งมาให้ดูนะเอ็นสั่งใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด นี่ฮะอีกแล้วข้าวสวย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็รสชาติดีนะครับ
พี่บอสหยิบถ้วยมาให้ก่อน
กินเนื้อสดมั่งเนื้อสดเนื้อสดเนื้อสดนี่ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ทุกคน ระหว่างที่ผมสั่งกะเพราเขาก็มานี่ผมเป็นสั่งเป็นกะเพรา นี่อะไรกะเพราเลย อันนี้เป็นกะเพราเนื้อกรอบเหรอ น่องลายครับ นี่กะเพราน่องลายไข่ดาว กะเพราเนื้อน่องลาย ราดพริกน้ำปลาหน่อย ชิ้นแบบใหญ่ๆเลยนะทุกคนนี่ครับกะเพราเนื้อน่องลายฮะ ร้านโปรดจริงดูสายตาได้ตาผมไม่ฟ้องหรอกเพราะว่ากินแล้วมันแบบ มันบอกได้จริงว่าร้านเนี้ยผมชอบ ใส่ไข่ดาวนิดนึงทุกคน มันจะฟินมากๆขอวางกะเพราไว้หน่อย ครับทุกคน จริงๆไม่เสียแรงที่เป็นร้านประจำผมนะแล้วเป็นร้านโปรดผมอีกร้านหนึ่งนะเพราะว่าผมว่าโดยรวมทำมาออกมาดีมากๆนะครับ เนื้อดีมันก็ตอบโจทย์ ร้านมองสะอาด มาทุกคน กินอันนี้ต่อ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน แค่นี้ก็ฟินแล้วครับสำหรับคนที่เป็นแบบสายลวกจิ้มร้านนี้ก็ถือว่าเหมาะสมอยู่นะนี่ อร่อยมาก หน้าบ่งบอกเลยมีความสุข สำหรับคนที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะสั่งไปเป็นหม้อไฟสั่งกินกับข้าวก็ได้นะหมายถึงว่าคนที่แบบไม่ชอบทานเป็นก๋วยเตี๋ยวอะแล้วก็เกาเหลาถ้าใครแบบไม่อยากกินเขาเรียกนะ ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะก็ไม่กินเป็นเกาเหลาว่าเปล่าก็ได้นะเป็นลวกจิ้มก็ได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินอร่อยแล้ว เนี่ยแล้วก็จิ้มซีฟู้ดทุกคนแล้วก็กินกับข้าวสวยเนี่ย โอ้สุดยอด ฟินมากโดยรวมทุกส่วนถือว่าดีทุกส่วนนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสดเอง เนื้อเปื่อยเองเกาเหลาเองเอ็นเองหรือว่าตัวเครื่องในต่างๆก็ทำออกมาโอเคเลย เนื้อสดครับ ฟินทุกคำสดสะอาดอร่อย คลองลำเจียกหรือว่าเส้นตรงนวลจันทร์อ่ะส่วนมากร้านเนื้อล้วนๆที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวอ่ะจะไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือซะส่วนใหญ่ร้านตรงนี้ยังมีร้านที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับเส้นคลองลำเจียก แต่เนี้ยมันเป็นร้านแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยอ่ะ ซึ่งร้านเนี้ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะ เอนจิเนียร์ คือยอมรับเลยว่า ร้านนี้นะ คือผมให้เป็นแบบดวงใจอีกหนึ่งร้านเลยนะ ผมชอบ
ในด้านเนื้อ ที่สุดแห่งเนื้อ
แล้วจริงๆในหม้อไฟอ่ะ เขาให้มาไม่น้อยจริงๆอ่ะกินกัน4 คนก็ได้นะต่อ1หม้อแล้วสั่งข้าวเปล่ามา บอกให้ดูเอ็นเขาดิ
เปลี่ยนคำว่ายกดีกว่า
จับเวลาคุณมีเวลาดูได้
แต่ไม่ดีนะไม่เป็นไร
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยคนกรึบกรับมากบอกเลยทุกคน
เห็นแล้วก็น่ากิน
ขนาดทิ้งไว้นะมันไม่ด้านมันยังมีความนุ่ม ถ้าใครอยากจะลองแวะมากินร้านเจ๊จูนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ๊จูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะแวะมาได้ตรงคลองลำเจียกนะครับผมคือเดินทางมา ง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้านที่ผมรู้สึกว่าชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เขาใส่เองความสะอาดรสชาติราคาผมว่าร้านเขาทำออกมาได้ดีมากนะครับตอบโจทย์มากๆแล้วก็เป็นร้านเรียกว่าร้านโปรดร้านประจำผมที่อยู่ใกล้ออฟฟิศผมด้วยนะครับใครเคยกินก็คอมเมนต์บอกได้ถ้าใครอยากมากินนะครับอยู่ตรงคลองลำเจียกนะครับผมแวะมาได้เลยนะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มแวะมาได้เลยหยุด 10 กับ 20 ของเดือนนะครับผมเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับแวะมาครับผมร้านเจ๊จูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเด็ดมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากบอกต่อด้วยครับฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ